โอเคครับ วันนี้ผมมาอยู่กับประเทศสายไหมคอมมูนิตี้นะครับ ประเทศ roleplay นะครับ หลังจากที่เราที่ผมไปไป เล่น boxing ให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมาลอง roleplay บ้างนะครับ วันนี้เราก็ ขับเข้าเมืองนะครับ คนเล่นประเทศนี้กี่คนวะเดี๋ยวดูนะ ห้าร้อยอ่ะที่แน่ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิด เอ ฟ พี เอส ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัดคลิปไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อัดคลิปมันก็จะลื่นกว่านี้นะครับ ฝั่งนี้เด็กใหม่นะครับ คนเบิ่มๆนะครับ รถเยอะๆ มันก็จะมีหน่วงนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบค้างอ่ะ มันแบบ เอฟ พี เอส วิ่งนะแต่มันแบบ พอไปได้อยู่อะ ขายของครับ ฟาร์มยังไม่รอบเมืองเลย เออมันมีกฎขายทั้งหมดอยู่นี่หว่าเฮีย เฮ้ยรถกูคันไหนวะ รถกูอยู่นี่เฮีย